สวัสดีค่ะ พี่ทำอะไรคะ
Yeah.
<laughs> ผู้ช่วยพ่อจ๋านะคะ เลี้ยงหญ้าไว้ปลูกที่สวนเรานะคะ ไว้ให้วัวออกบูดออกเกต วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พี่น่ารักมากมาช่วยพ่อจ๋าเลี้ยงท่อน พันหญ้าไว้ปลูก มีพันหญ้าอะไรบ้างนะพี่
พัน พันหญ้าหวานแล้วก็ จักรพรรดินรก
โอเคหญ้าหวานกับจักรพรรดินรกมันต่างกันไงอะ ไหนท่อนไหนใหญ่กว่าลูก อันนี้อะไรที่หนูทำอยู่เนี่ย
อันนี้หญ้าหวาน
หญ้าหวาน เจ้าของฟาร์มนะคะเนี่ย ผู้จัดการฟาร์ม
แมงมุม
เก็บไว้ให้ดูนะคะ โตขึ้นเก่งมากเลยพี่ อืมเหลืออีกกี่อันลูก
เหลือไม่อีก
อีกหลังหนึ่ง มี
ใช่เลย
ไม่ได้อีฟช่วยเลยพ่อ กว่าจะเสร็จเลยนะเนี่ย
อีกเป็นหลังเลยอยู่
ใช่เลย
<laughs> ขนาดทำนานแล้วเนี่ย
หนูก็ว่ายุทำอะไรทำไมนาน
<laughs>
หนึ่งพันหนึ่งพัน
หนึ่งพันกว่าท่อนเลยนะลูก
พันท่อนพันนะพันท่อนนะ
ท่อนพันอะเป็นพันท่อนเลยนะเนี่ย
ท่อน
อ่าอันสุดท้ายแล้วค่ะสู้ๆ
กล่องละกี่ กล่องละกี่
ของละสองร้อย
ท่อน
ร้อยห้า
ห้าสิบ โอเคค่ะ
สองร้อยห้าสิบสองกล่อง ห้าร้อย
มันเกินไปสี่สิบท่อนก็เลยนับคนเพิ่มเลยไง
อ๋อ
พันสี่สิบ
เขาไม่แถมเลยเนาะ
อืม
ทำไมเขาไม่
<laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย
ซื้อตั้งเยอะ
เก่งมาก ช่วยพ่อต่อ